สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นน้ำซิ่งนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็อยู่กันที่ร้อยเอ็ดนะคะวาร์ปไวมาก เราวาร์ปกันไวมากนะคะทุกคน เออเมื่อวานหว่านปุ๋ยทั้งวันจ้าหว่านปุ๋ยซอยพอหยอดเบิดมือ อันนี้หลังจากที่หว่านปุ๋ยเสร็จเมื่อวานนะคะ ก็ บินตรงเมื่อเช้านะคะ บินตรงมา ที่ร้อยเอ็ดเลยนะคะ ทุกคนมาที่ทำงานเลยนะ อันนี้เราก็อยู่ที่ทำงานนะคะ ทุกคนอยู่กันที่เดิมนะคะ ที่สเลเตนะคะ พี่วุฒิก็ทำงานอยู่นู่น เห็นจะมีมือแมคโครกุงกังกุงกังนะคะ ทุกคน <laughs> ส่วนเราก็ นั่งรอจ้า พี่วุฒิก็ออกไปทำงานนะคะ เห็นแต่มือแมคโครอยู่ไกลๆนะคะ ทุกคนก็เอาแมคโครจอดไว้นี่เทรลเลอร์ก็จอดไว้นี่นะคะ หว่านปุ๋ยเสร็จก็มาเลยเมื่อวานก็จัดไป พ่อตารับ น้องใหม่ รับลูกเขยใหม่ พี่ๆก็พากันรับน้องใหม่ซะแบบ ปวดเมื่อยกันเลยนะคะ ทุกคนเออเมื่อวานก็หว่านให้เสร็จให้มันเรียบร้อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ พี่เนกนะได้หยุดงานแล้วก็หยุดไปเลยเนาะเพราะว่า ปกติพี่เนกจะไปหาซื้อวัวซื้อควายนะคะ ก็เลย หยุดไหนๆก็หยุดตอนเช้าแล้วก็หว่านให้มันเสร็จนะคะ หว่านทั้งวันให้เสร็จเลยนะคะ ส่วนช่างนกก็หยุดงานในอู่แล้วก็ หว่านทีเดียวเลยนะให้มันเสร็จนะคะ พี่วุฒิก็ ต้องกลับมาทำงานที่นี่ก็เลยต้องหว่านให้มันเสร็จ แต่ละคนก็คือ ต้องไปทำงานอ่ะ ก็เลยต้องทำให้มันเสร็จภายในวันเดียวนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ เสร็จเนาะทุกคน แต่พ่อก็จ้าง เอ่อคนอื่นมาช่วยด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนหรอก ก็พี่จ๊อดนะคะ ก็เป็นคน ดูแลในครอบครัวของพี่เนกเนาะ พี่เขาก็มาช่วยพ่อก็จ้างนะคะ เครื่องสามเครื่องแบกกันสามคนนะคะ ก็จะมีอ่า เสียเนก พี่วูดพี่จ๊อดนะคะ ช่างนกแบกไม่ได้จ้าลงน้ำไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า แบกเหล็กกับพี่วูดแล้วเหล็ก ไปเตะเหล็กนะคะ เลยได้แผลมาเลยลงน้ำไม่ได้ นุ่นพ่อยอด ช่างนก เจโบสี่คนนะคะ แบกปุ๋ยจ้า แล้วเครื่องสามเครื่องทุกคนคิดดูสิว่าคนแบกแค่สี่คนอะ แบกแทบจะไม่ทันอะก็คือเหนื่อยนะ บางนาก็คือ รถเข้าไปได้ จนถึงนาสุดท้าย บางที่ก็เข้าไปไม่ได้ก็ต้องแบก แบกบ้าง ใส่มอไซค์ขี่ตามคันเทนาบ้างนะคะ ช่างนกก็จะเป็นคนขี่นะคะ ช่างนกก็จะชำนาญนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนนุ่นกับพ่อกับเจ๊โบก็ช่วยกันแบ่งแล้วก็แบกไปเทให้บ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยก็พักเนาะ จนเสร็จตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึง หกโมงครึ่งนะคะ ก็ช่วยกันเนาะ ถ้าทำกันหลายๆคนแบบนี้นะคะ มันก็ เอ่อ สนุกเฮฮาปาร์ตี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ได้ว่าทำแบบหักโหมมากเกินไป ก็มีเวลาพัก มีเวลานั่งพัก เหนื่อยก็พักอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ไหวก็พักนะคะ ก็หว่านจนเสร็จกันทุกนานะคะ เหลือแค่สองนาที่ยังไม่ได้หว่าน เพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่เนาะ มีความแบบพยายามหาที่ตั้งกล้องนะทุกคน แบบหน้านู่นอ่ะ มันมาก หน้าแบบมันมากนะคะ ทุกคนดู เมื่อวานก็ไปตากแดดกันทั้งวันนะ หน้าดำคล้ำเครียดซะเหลือเกิน อันนี้ก็ตื่นเช้ามาฝนก็ตกนะเมื่อเช้า ตอนมาสักตีห้าอะไรอย่างเงี้ย ฝนก็ตก แล้วก็นุ่นออกจากบ้านแปดโมงครึ่ง มาถึงนี่พี่วุฒิก็ทำงานเลยเนาะ เราก็สงสารแหละ เพราะว่าแบบเมื่อวานก็แบกเครื่องทั้งวันไม่ได้เปลี่ยนกับใครเลยนะ แต่พี่วุฒิแบกเครื่องไหนเครื่องนั้นก็เสียนะคะ <laughs> ก็ช่วยกันจนเสร็จเนาะ พอแต่ได้ช่วยพ่อกับแม่บ้างนะคะ นุ่นก็คือระบมจ้า ปวดแขนปวดเอวเบิร์ดค่ะ ระบม ตอนทำเสร็จนี้ไม่ปวด ตื่นเช้ามาวันนี้แหละ ปวดมากนะคะ ทุกคนเหนื่อย แต่ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็รอเกี่ยวข้าวอย่างเดียวเลยนะคะ ทุกคนต้องรอดูว่าปีนี้ราคาข้าวจะเป็นยังไงนะคะ ข้าวเราจะสวยไหมนะคะ เพราะว่าบ้านนุ่นหว่านปุ๋ยสองรอบแล้วเนาะ รอบแรกก็ ไม่ได้ช่วยพ่อหว่านนะคะ เพราะว่าพี่วุฒิไม่ว่าง พี่วุฒิทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้ช่วยพ่อหว่าน พ่อก็เลยต้องจ้างคนนะคะ แต่พอหว่านรอบสองพ่อจ้างแค่หนึ่งคน แล้วก็ ช่วยกันนะคะ ช่างนกก็มาเจ็บขาเลยต้องจ้างคนด้วยเนาะ เราก็แบกไม่ทันหรอก เราแบกเทไม่ทัน เพราะว่าเครื่องมันตั้งสามเครื่อง เขาหว่านแป๊บเดียว ก็หมดแล้ว เราแบก ไปยังไม่ถึงเลย แล้วปุ๋ยอะ ปีนี้พ่อใช้ปุ๋ยของอะไรก็ไม่รู้นะ หนักมากทุกคน แบบเม็ดสีดำอะมันเยอะใช่ไหม แล้วแบบปุ๋ยอะหนักมากมาก แบบ หนักสุดๆอะ จากที่แบบเมื่อก่อนนุ่นแบกปุ๋ยครึ่งกระสอบนุ่นยกเองได้นะ แต่อันเนี้ยแค่ครึ่งกระสอบนุ่นต้องแบบให้ช่างนกช่วยยกอะเออแบบ ช่วยยกใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็แบกไปเติมให้เขานะคะ เติมให้พี่ๆพี่ๆเขาก็หว่านนะ บางนาก็คือ จะสบายนิดนึงเราเดินบนคันนานะคะ เดินบนคันนาได้เลย เดินแล้วก็หว่านนะคะ เพราะว่าเดินคนละข้างมันก็จะหว่านถึงกันพอดีเนาะ แต่ถ้าบางนาก็คือมันใหญ่อย่างเงี้ย สามคนก็คือ เดินไปพร้อมกันเลยนะคะ แบ่งคนละล็อกละล็อกไปเลยเนาะ แต่นี้เราก็แบบมาถึงนี่ประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ พี่วุฒิก็ทำงานนะคะ ตอนนี้จะสี่โมงเอ้ยสี่โมงแล้ว พี่วุฒิก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ เมื่อกี้เสร็จแล้วเดินรถมาเก็บแล้ว กำลังเปิดประตูขึ้นรถจะออกไป ก็ต้องกลับเอาไมคโครกลับไปเคลียร์ดินอีกนะคะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จ เราก็ต้องนั่งรอต่อไปนะคะ แดดร้อนมากอยู่เมืองสวง แต่อยู่สุรินทร์เมื่อกี้คุยกับเจ๊บู เจ๊บอกว่าฝนตกเพิ่งจะหยุด เออ ตกอีกแล้ว ตกทั้งวี่ทั้งวันตกตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ สุรินทร์นี่น้ำดีเหลือเกินปีนี้นะคะ บางทุ่งนาก็คือคันนาขาดไปเลยจ้า น้ำท่วมต้องไปเปิดน้ำออกแล้วก็ค่อยหว่านปุ๋ยนะคะ ไม่งั้นถ้าฝนตกมาอีกก็คือ ปุ๋ยไหลไปนาคนอื่นนาข้างๆนี่ ผลพลอยได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรารอพี่วุฒิเลิกงานกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง สาวนุ่นพาลุย Thailand ด้วยนะคะ อาจจะเปิดคลิปมาเป็นสาวนุ่นดัมซิ่งแต่ท้ายคลิปขอเป็นสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ บ๊ายบาย